เว้ยมานี่ลูกมาเร็ว เอ้ยพี่เยี่ยมาเร็ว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  เอาพี่เยี่ยมาเร็ว นู่นนู่นวิ่งมาตั้งมาเลย วิ่งมาตั้งมาเลยพี่เยี่ยวิ่งมาตั้งมาเลย วิ่งมาตั้งมาเลย อ่ะดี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  เยี่ย นี่ ข้างบนเนี่ย เว้ยอย่าเขี่ยน้องออกสิ ไอ้มูอยากมา นั่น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 ไอ้เยี่ยมันสู้ไว้ เยี่ยมันสู้ไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยี่ยมันจะวิ่งชนสิลูก เอาตายตายตายลูกกูตีกันตายแล้วเว้ย มีถีบกันอีก โห ยังกับฝูงซอมบี้